สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่วันถัดมาวันพฤหัสจ้ะ วันพฤหัส 16 ถึง 30 นะคะ 16 ถึง 30 ธันวานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณแดดมาแล้วอาจารย์มองไม่เห็นหน้าแล้ว อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นมันคือ general reading ค่ะดวงทั่วๆไป มาพฤหัสจ๋า เรามาดูกันซิว่าในเดือน มันเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ มา เป็นการดูดวงแบบ general reading บอกแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่รู้อาจารย์พูดแล้วก็งงๆกับตัวอาจารย์เอง The Star ค่ะ The Star พฤหัสจ๋า The Star มาแล้วมี The Death ด้วย มี Five of Pentacles ทะเลาะกับใครหรือเปล่า หรือว่ามีความรู้สึกไปทำบุญมาหรือเปล่าจ๊ะ ไปทำบุญไปทำสังฆทานไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ความรักยังมีความมั่นคงต้องการความมั่นคง มั่นคง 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 The Star มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมจ๊ะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อ่ะ เดี๋ยวดูเขาสิ เขาคนนั้นของคุณล่ะคะ เขาคนนั้นของคุณล่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้างพฤหัส เขาคนนั้นของคุณเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง Ace of Pentacles ความรู้สึกใหม่ๆ เขามีรักครั้งใหม่หรือเปล่า คนคนนี้เป็นคนฉลาดช่างจำนันจา ช่างเจรจาตาอวยมากๆ เขาเป็นคนที่ต้องการ ต้องการ ต้องการ อยากได้ เป็นคนที่ชอบ เป็นคนใจบุญเหมือนกัน แต่ต้องการความสัมพันธ์ที่ห้าถ้วย โอเค ต้องการความช่วยเหลือจากคุณหรือเปล่า ขอร้องความช่วยเหลืออะไรมาไหมจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์หาตำแหน่งก่อนนะ มัน เนี่ย ต้องย้ายพระอาทิตย์ไปที่อื่นแล้ว <laughs> โอ้ยตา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 ย มา ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ เป็น The Star The Star คือการเริ่มต้นใหม่ การเยียวยา การ balance มีโอกาสเดินทางไกลนะ มีโอกาสคุณอาจจะเดินทางไปทำบุญท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจThe Star คือการ balance จิตใจ เยียวยาจิตใจในเรื่องของสิ่งต่างๆ การ balance ให้มันอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ให้รู้สึกอะไรมากเกินไป เช่น ไม่รู้สึกทุกข์ ไม่รู้สึกรัก ไม่รู้สึกผิดหวัง ไม่รู้สึกอินกับคนอื่นมากเกินไปนะจ๊ะ มันมี The Death กับ Five of Pentacles คุณรู้สึกว่าในความต้องการหรืออะไรที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการในใจเนี่ยมันมีบางอย่างที่มันไม่สามารถเป็นไปได้สักเท่าไหร่หรือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่ใจคุณต้องการในความรักเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณวิ่งตามเขาคุณเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้รับอะไรกลับมาเลยให้ความช่วยเหลือให้เงินให้ทองให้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 เหมือนคุณรักเขามากกว่าที่เขารักคุณประมาณนั้น นะคะแต่ความรักคุณยังเป็นความมั่นคงได้ไหมมองถึงการแต่งงานความมั่นคงได้ยังอยู่ด้วยกันได้ไหมได้หรือบางคนแบบว่า แล้วรักนี้ล่ะมันจะจบไหมไม่จบค่ะมันอยู่ได้มันอยู่ได้มีความมั่นคงอยากได้รักดีๆอยากให้เขารักเราบ้างมีโอกาสไปงานแต่ง ไปสังสรรค์ไปไหนก็ได้การเดินทางที่เป็นหมู่คณะ ได้ร่วมมีความสุขเช่นการเดินทางไปทอดประปาทำบุญไปเที่ยวได้หมด ขอดูคุณอาจจะคุยกับราศี ราศีกุม ราศีพฤศจิกพฤษภ ธนู นะจ๊ะขอดู The Star ของคุณคืออะไรเหนื่อยช่วงนี้อ๋อการ balance จิตใจก็ได้ช่วงนี้คุณงานหนักมากเหนื่อยมากหรือสิ่งที่คุณแบกรับเช่นครอบครัวลูกน้องบุตรบริวารเยอะแยะการที่คุณต้องแบกรับ การที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสในการที่จะเลิกทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณแบกรับไม่ไหวแล้วไม่ต้องการแบกรับแล้วไม่ต้องการทำอะไรแล้วเหนื่อยแล้วอยากวางแล้วแต่จริงๆในใจ มันวางลงไม่ได้สิ่งที่คุณต้องแบกรับเช่นครอบครัวค่าใช้จ่าย งานเยอะ งานหนักมีความหนักอกหนักใจในเรื่องของการงานมีปัญหาเข้ามาเนืองๆทำให้สภาวะของคุณอาจจะเกิดอาการไม่มั่นคงในความรู้สึกก็เป็นได้การรออะไรอยู่2ไม้เท้า รอผลผลิตรอการลงทุนที่ลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วได้คืนมาบ้างไหมรออยากจะกลับมารักตัวเองแล้วค่ะ9เหรียญการรักตัวเองอยู่ใน safe zone อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยหรือบางคนกลับมาแบบ พยายามจะคิดว่าอยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะถ้าอยู่ตัวคนเดียวก็อยู่แบบสบายสบายมีความสุขกลับมาเริ่มรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองกลับมาอยู่ถ้าคุณโสดนะบอกเลยถ้าคุณโสดนะโคตรรวยอ่ะถ้าโสดเป็นลักษณะของคนที่โสดสวยและรวยมากประมาณนั้นไม่เหมาะกับการมีครอบครัวเพราะว่าถ้าเหมาะกับการมีครอบครัวแล้วคุณอาจจะเป็นสายเปย์ จิตใจดีชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่นแต่คนอื่นไม่ค่อยคิดถึงเราชอบคิดถึงแต่คนอื่นมากกว่าตัวคุณเองเพราะฉะนั้นบางทีคนอื่นน่ะตัวเราเองไม่ได้เป็นทุกข์เลยตัวเป็นเองเราสบายสบายเลยแต่คนอื่นน่ะเอาทุกข์มาให้เราเอาความเดือดร้อนมาให้เราประมาณนั้นนะจ๊ะพฤหัส อ่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไง Ace of Pentacles ค่ะ The Magician คนคนนี้เขามีความรักครั้งใหม่เหรอการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตรักครั้งใหม่เขาอยากได้ความช่วยเหลือจากคุณอ่ะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างขอดู Ace of Cup คนคนนี้เป็นคนช่างจำนันจาเขาเรียกว่าวาจาเขาค่อนข้างจะทำให้คนเชื่อถือดีทีเดียวชอบพูดจาหวานล้อมคนอื่นพวกเป็นศิลปินดาราพวกนักโหราศาสตร์พวกคิดนอกกรอบ The Hierophant สงสัยไปไหว้พระกันมาทั้งคู่พากันไปไหว้พระมาเหรอจ๊ะขึ้น Hierophant ทั้งคู่เลยขึ้นไพ่พระสังฆราชทีเดียว เขาเรียกว่าศีลเสมอเราเจอกันหรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ขอดูหน่อย The Hangman เขาแขวนตัวอยู่บนต้นไม้ในความรักความสัมพันธ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันมีอะไรที่บาดหมางหรือค้างคาใจเก็บมันไว้ก่อนเก็บมันไว้ยังไม่พูดถึงไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรแต่จะไม่พูดถึงจะไม่ทำอะไรกับมันทั้งนั้นรู้ทุกอย่างเขาเป็นคนฉลาดรอบรู้ทุกอย่างแต่เขารู้แต่เขาไม่ลงมาจัดการอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ King of Cup King of Cup ลักษณะของ King ถือถ้วยถามว่าความรักมีไหมเมความมั่นคงมีไหมเม เขามีความเสียใจเสียดายกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้รับเขาขออะไรคุณมาหรือเปล่าหรือเขาต้องการอะไรจากคุณและคุณไม่ยอมให้เขาทำให้เขาเสียใจนะจ๊ะเสียใจเสียดาย The Wheel of Fortune จักรวาลยังบอกว่าคุณสองคนนั้นคงยังเป็นคู่ The Devil คู่เวรคู่กรรมจ้ะเป็นคู่เหมือนกันละต่อให้ไปทำบุญเถอะ คู่เวรคู่กรรมอยู่กันแบบว่ารักไปทะเลาะกันไปรักไปไม่มีความสุขรักไปหายไป on on off off เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็มีเรื่องจุกจิกกวนหัวใจรักครั้งนี้เป็นรักแบบ รักแบบไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นั่นแหละรักไปเจ็บไปบางคนอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนๆเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยเป็นความรักในความลับ รักครั้งนี้มันมี3คนขึ้นไปอ่ะที่มองเห็นน่ะ3คนขึ้นไป น่าจะเป็นเขาที่มีใครซ่อนอยู่ในใจเขารักคนนั้นมากกว่าคุณใช่มันมี6เหรียญ6เหรียญคือการเขาเป็นผู้ให้คนอื่นนะไม่ได้ให้คุณคุณเป็นคนให้เขาแต่เขาเอาไปให้คนอื่น <laughs> โคตรช้ำเลยอ่ะไหนดูซิตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะเขาคิดกับคุณยังไง สองถ้วยรักสิรักนะ love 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 รักนะจุ๊บจุ๊บ รักสิรักแต่ความรักนี้มันมีปัญหามีอุปสรรคมีความขัดแย้งเขาต้องการคุณไว้นั่นแหละเขาต้องการปกป้องเขาอยู่ในตำแหน่งถ้าคนมีตำแหน่งหน้าที่มีคนมาเรื่อยขาเก้าอี้แล้ว อาจจะออกอาการหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยไม่รักแต่ฉันห่วงของฉันของฉันเขาเรียกว่าหมาห่วงก้างเขามีความรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะหรือเขาบอกว่าเขารักคุณ The Fool ค่ะความรักของเขาต้องการอิสระคนคนนี้ไม่ชอบให้ใครจุกจิกจู้จี้กวนใจเป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองระวังในความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามามากเกินไป ทำให้คุณสองคนอาจจะทะเลาะกันได้ อย่างเช่น พ่อแม่เขาพี่น้องเขาญาติเขาลูกเต้าเขาหรือคุณเอง มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์มากเกินไปและมีความขัดแย้ง คุณทำให้เขาเสียใจในเรื่องของอะไรสักอย่าง เขาผิดหวังในตัวคุณ เขามองคุณเป็นคนในครอบครัว หรือเขากลับไปหาครอบครัวแล้วเขามีลูกแล้ว เขากลับไปหาครอบครัว คือคุณอาจจะเป็นทางเลือกเป็นรัก คือเขาจะอยู่กับคุณก็ตาม แต่เขาก็มีอิสระที่เขาจะทำอะไรก็ได้ เขาไม่ชอบคนพูดเยอะ เขาไม่ชอบคนจู้จี้ขี้บ่น control เขาไม่ชอบ ถ้าอยู่ตรงไหนไม่สบายใจไม่อยู่ อีโก้สูงด้วยนะ อีโก้แบบว่าถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุขฉันก็ไป เพราะฉันมีทางเลือก ฉันมีทางที่ฉันเดิน เขามีครอบครัวเขารออยู่นะจ๊ะ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเขาคะ คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ มีงานเข้ามาใหม่ๆไหมได้งานก้อนโตมาไหม คุณกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับความสัมพันธ์ หรือจะพูดจะบอกอะไรออกไปก็พูดยากบอกยาก ค่อนข้างอึดอัดใจมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องอึดอัดจนบางครั้งอยากมาอยู่คนเดียว อยากอยู่ตัวคนเดียว อยากอยู่โสดๆบ้างแล้วเบื่อแล้วเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนั้นอะ รักไหมน่ารักอยู่ ความรักยังคงอยู่ตรงนี้ รักไม่ไปไหนหรอก ฉันรักเธอมากเท่าไหร่ เธอก็ทำฉันมากเท่านั้น ยิ่งฉันรักเธอ สิ่งที่ฉันต้องทุ่มเทให้กับเธอ สิ่งที่ฉันให้กับเธอมันมากกว่าที่เธอให้กับฉันนั่นแหละ ประมาณนั้น คุณค่อนข้างใจร้อนในอารมณ์และความรู้สึกนะ ครั้งนี้มีความรู้สึกอารมณ์ความใจร้อนคุณเป็น The Empress คุณอาจจะดูร่ำรวยเงินทอง ดูแลคนอื่นได้ดี จิตใจดี เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะที่ดีทีเดียว ถ้ามีอายุหน่อยก็อาจจะเป็น The Empress เป็นคนที่ดูแลพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่ เป็นคนมีสตังค์ เป็นคนดีทีเดียวนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เหมือนเบื่อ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 ในสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่รู้อะไรทำให้คุณเบื่อหน่ายทำให้คุณอยากจะเดินออกมา ออกมาได้ไหมก็ออกมาไม่ได้ ยังเป็นการคิดวนเวียน คิดไปคิดกลับ คิดไปคิดกลับกับสิ่งเหล่านั้นบางทีก็เสียใจในสิ่งที่เขาก็ทำกับเรา คุณเสียใจคุณก็น้อยใจในสิ่งที่เขาทำเหมือนกัน แบบว่าไม่เห็นคุณค่าของคุณเลย ทั้งที่คุณเป็นคนมีค่า ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าโทรศัพท์มากมายที่คุณต้องรับผิดชอบ ค่าตัว <laughs> ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคืออะไรจ๊ะพฤหัส สามดาบเจ็บความอดทน การกลับตัว การพูดคุย ออกไปไม่ได้ เพราะเราเป็นครอบครัว เพราะเรายังมีบางทีคุณก็พูดอะไรให้เขาช้ำใจ เจ็บช้ำน้ำใจ หรือเขาต้องการอะไรแล้วคุณไม่ให้ คุณไม่ยอมให้ แต่เขาก็พยายามปรับตัวนั่นแหละระวังเรื่องการทะเลาะกันด้วยวาจา การทะเลาะกันแล้วเสียความรู้สึกต่อกัน บางทีเขาพูดอะไรออกมาแล้วมันไม่เข้าหูเรา เรามีความรู้สึกว่าหูพูดกล้าพูดอย่างนี้เลยเหรอวะเขารู้สึกว่าคุณพูดอะไรไม่เข้าหูเขาอะแล้วก็นำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งนำมาซึ่งการทำให้กันต้องเจ็บคำพูดที่มันทิ่มแทงให้กันต้องเจ็บประมาณนั้น แต่มันยังไม่ไปไหนหรอกมันเป็นครอบครัวอยู่ตรงนี้แหละ เขาอยากบอกคุณว่าคำพูดของคุณทำให้เขาเจ็บ นั่นแหละอ่ะคุณล่ะถ้าอยากบอกได้อยากบอกอะไรกับเขาคะ ถ้าฝากบอกได้อยากบอกอะไรกับเขาเอ้ยเดี๋ยวเด้ ในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางไหนในเดือนนี้จะไปยังไง The Chariot รักไม่ดีแต่อยากมีกันไว้ทะเลาะกันไปคุยกันไปด่ากันไปรักกันไปแล้วก็มีคนเดินจากไปกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันมีบุคคลที่สามเข้ามา พ่อแม่เขาอาจจะไม่ชอบคุณญาติเขาอาจจะไม่ชอบคุณรักครั้งนี้มันมีบุคคลที่สามมาทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนมีปัญหาเขาอาจจะมีการเดินทางไปหาใครอ่ะไปหาคนของเขาหรือเปล่าเขามีสองบ้านไหม ลักษณะของคนสองบ้านหรือเปล่า หรือคุณเองเครียดอยู่คุณเครียดกับอะไรคุณอยากเดินออกไปจากความรู้สึกนี้เพราะคุณรู้สึกน้อยใจช้ำใจเสียใจทุกข์ใจเบื่อหน่ายคุณหึงเขาเหรอมีความหึงหวง หัวร้อนพระรหัส มีความรู้สึกว่าคุณหึงอ่ะคุณหึงแต่คุณอาจจะไม่ได้พูดออกไปแต่คุณคิดน่ะคุณมองเห็นคุณคิดแต่คุณอาจจะไม่พูดคุณน้อยใจแต่คุณอาจจะเฉยๆมีความเครียดแต่คุณมีความเกรงไม่ต้องห่วงหรอกอยากได้อะไรที่ชัดเจนกว่านี้ตอนนี้คุณสงสัย ในตัวเขาว่าเขาจะเอายังไงเขารักเราบ้างไหมสิ่งที่ฉันทำให้เธอทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรสิ่งที่ทุ่มเทไปสิ่งที่ฉันให้ความช่วยเหลือให้การดูแลเธออย่างดีเนี่ยสิ่งที่ฉันทำเนี่ย เธอคิดว่าฉันเป็นอะไร ประมาณนั้นเครียดทีเดียวนะจ๊ะมีความเครียดมีความน้อยใจมีความอีโก้จัดเต็มนั่นแหละ แล้วรอคอยว่าสิ่งที่คุณให้ไปจะได้รับกลับคืนมาบ้างในเดือนนี้ ความในใจของคุณที่อยากจะบอกเขา อยากจะบอกอะไรเขาคะ ไหนบอกผ่านอาจารย์ดิอธิษฐานมาอยากบอกอะไรเดี๋ยวจะสื่อไปให้ เดี๋ยวจะบอกไปให้ ถ้าคุณไม่กล้าพูดออกไป อยากจะบอกว่าการเริ่มต้นใหม่เบื่อการทะเลาะกันแล้วพูดคุยกันดีๆมันเบื่อนะในความสัมพันธ์แบบนี้เดี๋ยวก็กลับมารักกันอย่างเดิมอย่าอีโก้เยอะนั่นนะมีการทะเลาะกัน มีความรู้สึกว่าคุณอยากบอกเขาว่าบางครั้งคุณเองอ่ะก็เบื่อกับความสัมพันธ์เช่นนี้เหมือนกันอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เป็นรักสามเศร้าหรือหลุดพ้นจากเขาเหมือนกันแต่บางทีก็อยากกลับมารักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองคุณรู้นะว่าใจของเขาอ่ะมาอยู่กับคุณแต่มันมีใครอยู่ในใจและคุณรู้ ไพ่เป็นไวเบอร์ซาได้เช่นเดียวกันและคุณรู้ว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยคุณไม่มีความสุขกับมันแต่คุณพยายามนิ่งคุณพยายามเฉยคุณพยายามไม่พูดคุณพยายามเก็บความรู้สึก ฉันเก็บความรู้สึกหรือฉันไม่พูดไม่ใช่ว่าฉันไม่เจ็บ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึก รู้สึกไว้เฮ้ยทำอะไรเกรงใจฉันบ้างสิ่งที่คุณอยากบอก อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ เอ้ยไม่ใช่แนวโน้มสิ ไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำให้กับคุณ5ใบในเดือนนี้ความรักความ ไพ่แนะนำบอกว่า The Sun คุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองเดี๋ยวก็มาปรับความเข้าใจกันเหมือนเดิมแหละทะเลาะกันเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวเลิกคุณมี sense ดีนะเชื่อ sense ของคุณช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดบ่อยไหม อารมณ์หงุดหงิดเดี๋ยวจะโมโหเดี๋ยวจะหงุดหงิดอะไรฝังหูฝังตาอยากจะเขวี้ยงอะไรใส่เหลือเกินประมาณนั้น The Emperor เขาชอบสั่งชอบ control พูดมากจนคุณรำคาญในบางครั้งพูดมากชอบสั่งชอบนู่นชอบนี่สั่งอย่างกับพ่อน่าเบื่อประมาณนั้น ไพ่แนะนำบอกว่าทำใจ Temperance ถ้าคุณยังยอมรับเขาได้ในการที่เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วก็ต้องยอมรับในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะจ๊ะอดทนไพ่บอก Strength คือการอดทนการปรับตัวการเรียนรู้เพราะยังไงแล้วซะก็ต้องทนกันต่อไปแบบนี้อีกนานแสนนานอีกใบหนึ่งเด้10ไม้เท้าคุณบอกว่าบางทีคุณก็เหนื่อยมากนะอย่าทำอะไรให้ฉันเหนื่อยมากอย่าทำอะไรให้ฉันต้องคิดมากอย่าทำอะไรให้ฉันต้องทำอะไรแบบ ต้องทำอะไรให้พูดมากไปกว่านี้อย่าให้ฉันต้องทนมากไปกว่านี้มันจะไม่ work ละถ้ามันทนมากไปกว่านี้การที่ฉันไม่ทางเลือกฉันก็จะเลือกทางที่ฉันมีความสุขเช่นเดียวกันสิ่งที่ไพ่จะเตือนคุณอาจจะคุยกับราศีเมษราศีธนูราศีสิงห์สิ่งที่ไพ่จะเตือนบอกว่าระวังเรื่องของความขัดแย้งระวังเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยระวังเรื่องของความเจ้ากี้เจ้าการของคนบางคนแล้วทำให้คุณหนักใจจนเกิดอาการไม่อยากจะทนในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอยากเดินออกไปแล้ว อยากมีความสุข ทนเท่าไหร่ก็ต้องทนอ่ะเพราะมันยังเป็นครอบครัวแบบนี้ในบางคนใครมีครอบครัวหรือคุณกับเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นซึ่งกันและกันอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอาจจะมีความไม่จริงใจบ้างอาจจะมีความไม่เท่าเทียมบ้างแต่สุดท้ายแล้วตรงนี้มันคือครอบครัวหรือสิ่งที่คุณกำลังคิดคือเขารักครอบครัวคุณไม่ใช่ครอบครัวของเขาหรือเปล่าพฤหัส เขาไม่ได้มองคุณเป็นคนในครอบครัวคุณมองเขาเป็นคนในครอบครัวแต่เขามองคนอื่นเป็นคนในครอบครัวคุณไม่ใช่ครอบครัวของเขา เจ็บป้าล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ